สวัสดีจ้าพี่น้องช่องอิสานเดนมาร์กจ้า เออวันนี้อากาศดีๆ มีแดดออก
Vi skal, vi skal, vi skal, vi skal finde lille fisk.
เนาะ เนาะเราจะไปหาปลากันเหรอลูก
Ja.
ปลาย่าบอกว่า <laughs> มาบอกว่าน่ะ สิไปหาปลาหน่อยว่าสั่นต่อเนื่องจากเมื่อวาน เมื่อวานได้เล่นได้เฮ ได้ล้างปลาซิวกัน
Kom!
ฮะ Hvad er det? Lygter. ปะ พี่อัญญาไปนู่นแล้ว อัญญารอแม่ด้วยสิ นาย มัน Yeah yeah พี่น้อง ไอ แอนย่านี่อยากมา อยากมาเล่นเนาะ ตอนแรกบอกแม่ว่าสิใส่เสื้อแขนสั้นใส่เสื้อยืด สิสิมาเล่นน้ำว่าซั่น ก็เลยว่าป๊าดลูกมันหนาวจั่งซี้เจ้าสิมาเล่นน้ำได้จั่งใด แบบว่า <laughs> ลูกก็เข้าใจว่ามันสิใกล้หน้าร้อนแล้วสิมาเล่นน้ำ มันไม่ใช่นะลูกมันยังหนาวอยู่เลย
Skal jeg holde i hånd?
Jeg holder i hånden. Nå, kom nu.
โอ้ย
Ja, det er den helt.
ไปเด้ Hvorfor det?
Og jeg hele over.
ตรงนี้แต่ก่อนสิเป็นทางเด้อพี่น้อง แต่ตรงแต่ปีนี้เขาเจ้าไถ ไถปลูกหมดเลย
Vi kan ikke få jorden op.
Nå, skat, hvad er det, de planter?
Der er ikke noget endnu, der skal være roer her.
Nå ไอ้ โครงการของคนที่สิเจ้าของฟาร์มตรงนี้นะจ๊ะเขาสิปลูกแบบหัวน้ำตาลปีนี้พี่น้อง บางปีเขาเจ้าก็ปลูกข้าวบางปีเขาก็จะปลูกหัวน้ำตาลสลับกันไปจ้ะ ปีกายนี่ปลูกข้าวแล้ว ปีนี้สิปลูกหัวน้ำตาล แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ แค่ไถเตรียมดินไว้เฉยๆ รอด้วยลูกรอด้วย <laughs>
Sten, der står ud til vandet, fordi det lever i vand.
โอเค Yeah.
Det er sådan nogle flotte sten, der lever i vand, så den bliver ren og
Anja, stop. โอ้ฟ้า ตามไม้แวน
Mor.
พี่น้องมาฮอดแล้วแต่น้ำมันขึ้นเนาะ สาหร่ายเยอะมากชายหาดเนี้ย
Her.
เดินเล่นไม่ได้นะพี่น้อง
Jeg kan godt lege her.
โอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป
Jeg går ikke i vandet. Wow.
อะไรลูก
Måske det kommer der hajer.
ฟ้าอันนี้ใช่ไหมที่เขาไปทำหลังคา อันนี้ใช่ไหมที่นั่นน่ะ ร้อชาว
Vi er fast.
เท้าวายหรือ ว่าอะไรเด้
Du er også fast, far. Mor, vi kan godt gå her.
Ja, men ikke mere. อ่ะระวังนะลูกนะ
Du kan selv regulere den. Du kan selv, selv, du kan selv.
ไฟเห็นปลาไหมลูก ไฟมีปลาไหมน่ะทำเฮียหนูกินนี่ไหม <laughs> แต่ถ้าเป็นหนาฮ้อนนี่มดกับมดกับลูกพากันมาเล่นน้ำอยู่หม้องนี้อยู่จ้ะ มาจับกุ้งมาสอนปลากัน น้ำตื้นพี่น้อง ต้องลงไปไกลเลยถึงสิถึงน้ำลึกนะ อันนี้ ตรงเนี่ยฟังฟังเนี่ยยางแบบ ตื้นๆไปได้หลายเมตรอยู่จ้ะ แต่มันจะมีสาหร่ายเน่ามากองกันอยู่ตรงชายฝั่งมัน มันสิบ่สวยหม้องนี้ล่ะ แต่มันก็สามารถย่างข้ามแล้วก็ไปเล่นน้ำข้างในได้ ตื้นๆหนึ่งเพียงแบบบ่ถึงเลยแบบเลยขอบมานิดหนึ่ง
Ej, men man kan gå derover til. Nej,
ลองดู ลองดูตรงนั้นลูก เห็นไหมไปเห็นอะไรไหม
Yes, yes, yes.
ว้าว helt vildt อะ
Så er der flotte blomster.
Hvad?
Jeg har kigge. Jeg har kigge på vand.
สองกล้องดูน้ำเหรอลูก
Her, mor.
Hov. Skal far have den igen?
Jeg sidder bare her.
สนุกไหมเนี่ยพี่ยาสนุกไหมลูก อัญญาชอบไหม
ชอบ
ชอบ ชอบมากไหม
ว้า
อัญญาชอบมากไหม
ชอบ
ชอบ ชอบมาก
Kan ikke vente på. Nej.
Jeg vil gerne have kolde fingre på. Nej, må ikke lide kiwi.
Du kan have kolde fingre på. Kan du ikke kravle længere op?
Det kan jeg ikke bruge det. Med mig, far.
Nej, hun skal lige tage video.
Det kan jeg ikke. Jeg skal jo lave den her.
ขนมอร่อยไหมลูก
Jeg kan
อืม
Og hvad laver du? Mm.
Jeg kan se det.
Du siger til ham, kan jeg kigge? Har du set det noget? Svende? Nej, kig, kig, kig. Kig, kig. Bu kigger. Du skal kigge med den. Brug den, skat. Brug den. เห็นอะไรไหม
Jeg vil ikke se dem. Mere til.
ไป
Åh, ja. Åh, det er flot. Hvad så tang, der hænger her? Nede under det.
Bare, skal vi gå hjem?
Jeg har støvler på.
Og vi går hjem igen, eller bare.
Jeg prøver lige. Jeg skal alt herfra.
Åh, det er også en lille ja. Er det ikke sjovt?
Ja.
Far, du må godt stoppe nu.
Ja.
Skal det her med ikke også?